เอาเร็ว
สวัสดีเราเฉยถ้าใครไม่มีอะไรบ้างวันนี้ก็จะมารับคำท้าจากกลุ่ม
อย่ายึกยักดิ
มีหลักการก็คือว่า ก็เนี่ยมีเพื่อนๆมาซื้อน้ำแข็งหลอดสองหลอดอะไรแบบเป็นถุงใช่ป่ะนี่อยากจะมาบอกว่าเป็นกระสอบอะทำไมอะทำด้วยใจอะ ก็มี รับคำท้ามานะก็ ต้องบอกแล้วช่วยกันไหน ทำไงเนี่ยคิดว่าแก
เร็วๆดิ เอ้ยแบ่งกันแบ่งกันแบ่งนี่หน่อย นี่อีกขันนึง
ก็คือว่า
เออน้ำหกหมด เอาวางลง อ่ะแล้วก็เทใส่อีกอันนึงเลยเร็ว โอ้ยทำอะไรยากกว่าเฟิร์น เออ อ่ะเออนั่นแหละแล้วก็เทเลย
คนอยากเห็นแบบว่าเป็นกระสอบไม่อยากเห็นเป็นถุงอะนะก็เลยว่าแบบใจอะ
เออมึงอะราดเลยไม่ต้องพูดมาก
โอเคนะบาง
มังกรราดมาลูก ราดที่หัวค่อยๆราดค่ะให้เย็นนานๆหน่อย เอาอีก อีกอันหนึ่งอีกอัน
อันนี้โคตรเยอะเลย
เร็วๆเร็วๆอย่าช้า
เก็บ
เร็วๆปอน ปอน
ไหนอะ
เร็ว เร็วเฟิร์นอย่ายึกยัก อ่ะท้าต่อท้าต่อเร็วท้าต่อ
แล้วโคตร อุ้ยโคตรเย็นนะกินอุ้ยร้อน อุ้ยโคตรชา
ท้าต่อท้าต่อ
แล้วขอท้าต่อ จาก โซดาน้ำแข็งแล้วก็ เล็กอะแล้วก็ เมย์อะแต่จำชื่อเฟซไม่ได้ก็จบแค่นี้นะ
เดี๋ยวแท็กไปเดี๋ยวแท็กไป
แท็กไปเดี๋ยวแท็กไปถ้าเกิดไม่ทำถือว่ากากอะไรพวกนี้นะใจหน่อยแล้วท้าหน่อยนะ